Dreadlocks Pattaya สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์เย็นวันเสาร์ที่ออกจะว้าวุ่นอบอุ่นนิดนึง คนนี้เขามาเก็บเดทค่ะ เดทลูกผมที่ออกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เขามาเก็บเดท นี่ค่ะ เก็บเดทเป็นอันเล็กๆๆๆๆๆอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ร้านเล็กๆสี่คูณสี่เมตร แต่คนอยู่ในนี่ประมาณ ครึ่งแสน หยอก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 นะคะ หยอกหยอกค่ะ นี่ค่ะ คนอยู่ในนี่รอคิวค่ะ รอคิวนะคะ อันนี้คนที่สองนี่กำลัง ถักรอนกลางค่ะ ถักรอนกลาง นี่ค่ะ คนที่สามทวิตค่ะ ทวิตยาวตูดเลยค่ะ คนที่สามทวิตยาวตูด คนที่สี่รีทวิตค่ะ คนที่สี่รีทวิตค่ะ โอเค
ฝั่งนู้นก็เข้ามาได้ฝั่งนี้ก็เข้า
เดด Dreadlocks Pattaya สวัสดีค่ะ